ทัดทัดหรือเปล่าวะทัดหรือเปล่า
โอเค ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Happy Gamer ที วี อีกเช่นเคยนะครับ ก็ ผมยังก็อยู่กับเกม What Survival Thailand เอ๊ะ What Survival เฉยๆนะครับ ก็ วันนี้ผมจะพามาดูครับว่า คนไทยยังใจดีกันอยู่หรือเปล่านะ โอเคนะครับผม เราจะลงเซิร์ฟ ผมชื่อนิวคนไทยเข้ามาดีกว่า ลงคนไทยเข้ามานะครับ ก็คลิปนี้ผมขอ ทดสอบคนไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแบบไม่มีของนะ ก็ แล้วไปขอของ คนไทยกันนะครับผม โอเคนะครับ มันจะค้าง โอเค ไปดูกันเลย ก็ผมมาตัวเปล่านะ เดี๋ยว โหศพเยอะมากครับ โอเคนะผมก็ขออภัยเสียงด้วยนะ มีเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมพยายามจะเบา เอ้ย จะดังเลยนะ ก็ โอเคในคนอะไม่มีคนเลย เป็นเซิร์ฟดีกว่า คนไทยนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราลงแก๊งหัวฟักทองกันนะครับผม ก็ นุนะ นุหรือใครไม่รู้ครับ ก็มีคนรู้จักอยู่นะ แต่ก็ผมจะไม่ขอของนุนะ โอเค โอ้ย กดผิดเจ็ดแม่จบแล้ว
ไม่ไม่ตังเราไม่ตัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคเผื่อเสียงเกมไม่ได้กินนะเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีใครได้ยินผมไหมครับ
อืม
ขอของหน่อยครับผมไม่มีของ
โหลโหลพูดใหม่ดิพูดใหม่ ไอ้ทัดทัดหรือเปล่าวะทัดหรือ
ใครครับทัดผมชื่อนนท์ครับ ขอขอของหน่อยครับ บ่นอะไรเนี่ย นี่นะครับ ก็เนี่ยเพื่อนผมนุกนะ โอเค ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันบ่นอะไรนะครับ ต่อยอมตะให้ด้วยเป็นไงนะครับผม ใจดีมากเลย เฮ้ยเบาๆดิ เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากตามหาคนดีมาดูไอ้นี่กันนะครับ มาดูเด็กบ้าร้องเพลง
เหนื่อยผม
โอเค ก็ถือว่า ใจดีจริงนะครับผมดูต่อยทั้งโปรต่อยทั้ง
พี่พี่ลำมาต่อยกันแป๊บเดียว
ไอ้นี่ให้ครับ อย่าเลยมันแหลกมันแหลก
เองมาในทัดเลย ใช่ใช่ชัวร์
<laughs> เสียงมันไอ้ทัดเลยครับว่า โอเค ใครจะทัดอะผมไม่ใช่ทัดครับ เราจะไม่บอกตัวตนนะ
ทัดไหมเหรอ
โอเคนะครับจะต่อยทำไมเนี่ยโอ้แหลก
นายโเหรอ
ผมหมอผมยิงนายค้างออกเซิร์ฟได้อะ อย่าดูถูกตัวขาวครับผมเห็นไม่มีดอกอะยิงโหดนะ
อ๋อนายจุดสาม
หนึ่งจุดสามก็ยิงไม่ค้างสิครับ
มาสู้กันเปล่าไอ้ตัวสีขาวอ่ะเจอได้นะ
มา
หายเลย
เอาตรงนี้เลยเหรอ
มีการทำ
โอเคนะครับไอ้ดำนะ ไอ้ดำอยากลองของนะ โอ้เย็ดแม่ เอาซะผมตั้งตัวไม่ทันเลย ค้าง จบ <laughs> ไอ้ดำอยากลองของ โอเค ขอแคปภาพแป๊บนึงนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็นี่หนึ่งเซิร์ฟแล้วนะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเล่นด้วย โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันนะ มาดู อ่า เซิร์ฟไหนดี วันนี้เราน่าจะไปได้แค่สองเซิร์ฟนะ สองถึงสามเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวนะ ก็คนไทยหายไปเยอะแล้วนะครับ อ่า นี่คนไทยเข้ามา ลงคนไทยเข้ามากันนะครับผม ก็โอเค ไปดูเลย Let's go ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปวัสลงนะครับ เพิ่งกลับมาเล่นนะ ก็กลับมาเยี่ยมเยียนนะครับ ก็ รออัปเดตนู่นนะครับ ถึงจะกลับมาเล่น โอเค คนไทย คนไทย คนไทยต้อง ทักทาย สักหน่อย อยู่ไหนวะตัว
คนไทยไหมครับ รู้ครับรู้ครับ
สวัสดีครับ ผลักผมขึ้นไปหน่อย ผมขึ้นไม่ได้ ฮัลโหล ผลักผมหน่อยครับ <laughs> เจอคนหอนนะ เจอคนหอนอีกแล้วนะครับผม สวัสดี สวัสดี ขอของหน่อยครับ สวัสดีครับ อุ้ย ใจดีนะครับผม คนไทยเดี๋ยวนี้ ถึงเห็นตัวดำแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าใจดีนะครับผม โอเคนะครับ นี่ครับของทั้งนั้นเลยนะ ก็ถือว่าใจดีอยู่นะครับผมคนไทยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลย ก็มาแค่นี้ครับ ไม่พูดคุย ก็จะมาแค่ขอของนะ ก็ส่วนคนที่แบบรู้จักก็เดี๋ยวคุยกันแกล้งกันไป โอเคนะครับ เอ่อ เดี๋ยวลงผมชื่อนิว ครับ โอเค ก็วันนี้อยู่คนเดียวเหงาๆนะครับนู่นนะครับดึกๆพี่เขาถึงจะโทรมานะอ้าวเด้งหลุด เด้งหลุดเฉยนะ ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้าเซิร์ฟเลยแล้วกันนะครับผม โอเคก็มาอยู่ต่อกับผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเซิร์ฟเข้ากันเลยนะเราจะอัดตัวไม่มีชื่อลงไปนะครับ ก็เซิร์ฟต่อไปนี้เซิร์ฟสุดท้ายนะ เดี๋ยวคลิปยาว ผมอัดหลายรอบแล้วแต่คลิปมันยาวเกิน ผมก็เลยแบบขี้เกียจตัดต่อ <laughs> ด้วยความขี้เกียจของผม ก็ ขออภัยที่ห่างหายกันไปนานนะ ก็ เหมือนผมคุยอยู่คนเดียว user user อย่าเข้าใจผิดนะผมยังครบร้อยนะครับผมไม่ใช่เกินนะ แต่ดูเหมือนจะเกินแล้วแหละ โอเคเข้ามาแล้ว โอ้ยแหลก เจอแล้วนะครับคน คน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  มาดูกัน โอ้โหถือปืนวิ่งมาจ่อกันเลย เราว่าเราจะไม่ยิงกันนะ โอเคนะครับ ส่งท้ายคลิปดีกว่านะ ภูเขาหิมะหิมะหิมะ โอเคนะครับผม ก็ถือว่าสวยสดงดงามนะ เลยเชื่อน่าอลังการมาก โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมมาอัพคลิปลง ต่อไปนะครับผม โอเคนะครับก็ กระดิ่งด้วยนะกดกระดิ่งด้วย เพื่อรับชม วิดีโอใหม่จากพวกผมได้กันเลยนะครับผม โอเคถ้างั้นก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้กันนะครับผม บ๊ายบาย